นี่ครับ มะนาวไข่นะครับ อันนี้ยังโตไม่เต็มที่นะครับ คือรูปทรงเนี่ยเขาจะออกรีๆหน่อยนะครับนะ กลมรียาวๆนะครับอันนี้ถือว่าไซส์กลางๆนะครับ ทีนี้เดี๋ยว จะมาลองผ่าดูว่า น้ำเป็นไงบ้างนะครับสักลองสักลูกแล้วกันนะ หนึ่งลูกพอนะครับ อันนี้ถือว่าไซส์กลางๆครับ ยังโตกว่านี้ครับ แต่ว่าถือว่าใช้ได้แล้วครับ ใช้ได้แล้ว เนี่ยสังเกตว่าผิวเขายังไม่ค่อยมันเท่าไหร่นะครับ ก็คือยังแก่กว่านี้ได้อีกครับ แต่ว่าถามว่ามันมีน้ำไหมขนาดนี้มาดูกันครับ แบบแรกจะผ่าแบบด้านข้างก่อนแล้วกันนะครับ แบบนี้ก่อน โอ้โหน้ำเลยครับ มาดูครับ เป็นมะนาวพันธุ์พื้นบ้านนะครับไม่ค่อยมีปัญหา เรื่องของแคนเกอร์นะครับถือว่าใช้ได้เลยครับ ไม่ใช่มะนาวไร้เม็ดนะครับ มีเม็ดครับ แต่ว่าน้ำเยอะเปลือกบางครับทีนี้มาดู นะครับ เรามา ดูน้ำมันก่อนครับ น้ำลายไหล น้ำลายไหล นะครับทีนี้เดี๋ยวจะลองผ่าแบบตัดขวางนะครับ เป็นมะนาวมีเม็ดนะครับแต่เป็นพันธุ์พื้นบ้านที่เรียกว่าน้ำเยอะนะครับไม่ใช่ไร้เม็ดนะฮะ ส่วนคนที่สนใจไร้เม็ดนะฮะเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีนึงคลิปนี้เรามาดูแบบ มะนาวพันธุ์พื้นบ้านของเราก่อนนะ จะผ่าแบบตัดขวางธรรมดานี้นะครับนะ นี่ขนาดโดนฝน2 วันนะซึ่งปกติมะนาวโดนฝนเปลือกเขาจะหนานะนี่ถือว่าเปลือกมันยังบางนะครับนะฮะ โอเคครับ ผิวเหลืองนวล ดูฮะ นะ น้ำเยอะใช้ได้นะครับเดี๋ยวชิมให้ดู เดี๋ยวชิมให้ดู มดแดงกัด <laughs> มดแดงกัด อ่ะมา ชิมแล้วนะครับ สดชื่น ทั้งน้ำลายทั้งน้ำมะนาวเยิ้มเลย นะฮะนี่ก็แนะนำแล้วกันนะครับ เป็นมะนาวพันธุ์พื้นบ้านนะครับมะนาวไข่นะครับ ซึ่งปัจจุบันก็ คนปลูกค่อนข้างจะน้อยเพราะว่าส่วนใหญ่เราก็จะไปปลูกมะนาวตามกระแสสายพันธุ์ตามกระแสใช่ไหมครับแต่มะนาวพันธุ์พื้นบ้านเนี่ยคือเราพยายามจะรักษาไว้ฉะนั้น เพื่อนๆคนไหนสนใจนะฮะเดี๋ยวก็ นะติดตามแล้วก็ออเดอร์ล่วงหน้านะครับเดี๋ยวจะตอนกิ่งเผื่อแล้วกันนะครับนะ เดี๋ยวเจอกันนะเดี๋ยวพบกันที่บ้านทุกคนนะครับมะนาวไข่นะครับ